นั่งเรียนแต่หลบๆอย่าให้ตรงกลางเห็น ผมเห็นมันละเห็นแขนมัน วิ่งอยู่ไหนวิ่งมาวิ่งมา อย่าวิ่งให้ตรงกลางเห็นนะ ยิงแขนมันได้แต่มันไม่ตายหรอก รอรอรอผมผมยิงแล้วนะ
อันนั้นกินอะไรกินปลาป่ะ อันนั้นกินปลาป่ะ
ตายแล้วไม่รอดหรอก
มันเหมือนพวกแมวน้ำ
เดินไม้หน่อยเดินไม้
ตานมา
อ่ะ
ขอเดินไม้หน่อยเดินไม้เร็วๆขอเดินไม้หน่อยรอบ
cover ตรง
สายพันธุ์เดียวกันวงเดียวกันน่ะ
ตานเออตานคอยบักดูดีกว่าฮะเนาะ ว่าว่ามีว่ามีตัวมา ว่ามีตัวดิสเข้ามาไหม นะ อืม
ถอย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 จะระเบิดแล้วถอย
อาจารย์ บอกว่าให้มาส่งเปิดเทอม
ตานบักดูหน่อยฮะ ผมเข้า
นึกไม่ออกว่าแบบนอกจากจะแบบว่ามาแล้วปิดห้องไปหมดแล้ว
โป่ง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 ในในในโรงยิมโป่ง
ผมขึ้นคุม tower นะ ผมคุม tower
ให้ใครใครเข้ามา
คุมประตูคนหนึ่งฮะ
ปิดประตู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 
คุณถึงบอกว่า
ใครอยู่หน้าประตู
ประมาณ หกจุดสองศูนย์
เดี๋ยวผมไปชาร์จมันพี่
แฟงผมชาร์จเองแฟง ไอ้กระเป๋าระเบิดอยู่ไหนวะคุณบอล ไม่มันหายไปแล้วอยู่ไหนอะ มันหยิบกระเป๋าระเบิดหนีไปแล้วโอ้โห มันหยิบกระเป๋าระเบิดหนีไปแล้ว
เอ้า
ผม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 
งานงอกเลยวะพี่
เป่าระเบิดแล้วมีแต่ วางไว้หน้าประตูตรงเลทเลย
บอกเลย
ในเต็นท์ในเต็นท์ป่ะในเต็นท์ป่ะหรือข้างนอก
ที่ที่เดิมที่เดิมจาน ที่จานยิง เอ็ม เจ็ดเก้าอัดมันอะ
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างคุณแฟง คุณแฟงแฟงอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
อยู่อยู่ที่เดิมที่จานยิง เอ็ม เจ็ดเก้าอัดอะ โอ้ยโอ้ยข้างหลังข้างหลัง มาจากอันนี้ฮะ ไอ สนามบอลสนามบอล
ยิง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 เฮ้ยคุณคุณแฟงเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงเลยยิงยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเข้ามานะ
ยิงไปเลย
เด็กบอกน่าจะใช่
พี่พี่บอลอยู่ในนี้ป่ะ โอเคโอเคพี่
อืม
คุณจีมันก็เป็นอะไรที่แบบ
มันอยู่สวนส้มนะสวนแอปเปิ้ลนะ ผมวิ่งไปช่วย
เฮ้ยมัน มันดิดมันดิดออกมันดิดออก อื้อหือกระเป๋าระเบิดไปแล้วงานหยาบจัดเลย ผมอยู่ห้องอาหารโรงเรียน เอาไงอะเลดเอาไงเราเลดเนี่ยผมนอน
ผมผมผมนอนอยู่
ผมลุก ผมลุกแล้วผมเดินซิกแซกไอยเอาไงระเบิดต่อเปล่าหรือไง มีอยู่ที่ตัว ได้สองกำแพง
หมายมายังไง
ผมมีสี่เม็ด
โอ้โหประตูบั๊กเหรอวะทำไมยังไม่ระเบิดแม่งแม่งแม่งพังไม่หมด เซิร์ฟ delay มัน delay ยันระเบิดเลยนะ มัน delay ยันระเบิดเลยนะ
ผมผมเข้าโรงยิมนะพี่ มีใครอยู่ไหม
ใครกระสุนเยอะบ้างมัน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 
โอ้โหโดนกิลลี่สอยเกือบตายผม
มันมีกระสุนเยอะป่าวะ ลงยิมมีกระสุนไหม เอ็มสี่กำลังผมผมเปิดไฟผมเปิดไฟ
จริงจังอ่ะในความหมายกูนะ คือ
ผมอยู่ในเต็นท์นะ
มีวีดีมีวีดีมีวีดีมีมีวีดีกับ
ก็เป็นแบบนี้แหละ
เอ เคอยู่ในศพมัน
กูก็เบื่อที่จะพูดเรื่องพวกนี้แล้วเพราะว่า
เออมันพกไนท์มาแล้วมันยืนย่อใส่ผมเว้ยผมไอ้เหี้ยทำไมมัน
พูดไปทุกคนแม่งก็มี ข้อแก้ตัวเข้าใจปะ
L L U อ่ะที่ตรงอ่ะ
พูดไปก็มีข้อแก้ตัวเนี้ยสมมติไปพูดเรื่องนี้เขาจะบอก
ระวังด้วย
นี่นี่
เอ้ยไม่ได้กัดกรอนหรอกเด็กนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่กระตุกนะ
ในเมืองโล่ง
ไอ
มันก็จะเป็น
มีมีสองลูกลูก
ไอตัวนั้นอ่ะพุ่งระเบิดออกไอเจ
ใช่
เค I L L L ตรงลงท้ายด้วย
บางทีก็ไม่ยอมรับคุณ
เจ เค
สนทนาเนี่ยก็ไม่ยอมรับว่าเด็กนู่นนี่นั่น
อ่ะ
ก็ถึงบอกว่า
มีคนไขประตูฮะ
ก็ถึงบอกว่า
จาน ตานช่วยช่วยพี่จิโร่หน่อย
ใช่ถูกต้องคือคือ เด็กอ่ะเด็กอ่ะเขาไม่สนใจ เราบอกว่า
จะโลกตายป่ะเนี่ยไปช่วย
มันโตก่อนสุดสูงสูง เด็ก
ตรงไหนของโรงงานแดง
ส่วนเขาจะมาเร็วมา
ชาร์จพี่
เดี๋ยวสังสีฝั่งไหนฝั่งหันห้องเรียนเหรอ
ก็อย่างที่กูบอก
เดี๋ยวแนวสังสีฝั่งไหน
ตานอยู่ไหน มาเลยมาเลยตานสอนต้องสอนตาน
วะไม่เจอวะไประเบิดบ้านมันดีกว่า
ตอนนี้บอกเอ้ยอะไรเงี้ยสมมตินะหัวหน้า
ระวังไอ้ไอ้นั่นนะมึงเห็นไหมมึงเห็นมึงเห็นในโรงเก็บของตรงกลางหนามบอลไหมมันมีกิลลี่ดิสอยู่นะ
เด็ก อ่ะเขาจะไม่เขาจะไม่ไปสื่อสารกับกับเขาหรอก และยิ่งหัวหน้าไม่ไม่ตามไม่สนใจ
นั่นน่ะที่กูเลงอ่ะ เนี่ยที่ผมเล็งอยู่เนี่ย
ทาง
ตรงตรงไหนนะจาน
เรียนทำกูรู้แต่ประเด็นคือ
โรงเก็บของ ตรงที่ผมยิง
ลง
มากูรู้ว่ากูบอกไปแล้ว
เอ็ม สี่ใส่เห็นนะตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ยังไง เด็กนู่นนี่นั่นเองเออยื่นเรื่องกลับมาแต่ว่าเขายังไม่มีข้อมูลเลยเลย
ลงเก็บของเดี๋ยว จานเดี๋ยวผมจะวาง landmine ตรงไหน
อยู่ข้างในลงเก็บของขวาข้างหน้าขวา
อ่าอย่างมุติมันบอกครูอย่างเช่นอ้าวใน
หน้าขวาขวามือขวามือขวามือเออ
เนี่ยเหรอ
เด็กน้อยเด็กเรียนประมาณสิบหกจุด
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ข้างหน้าผมนี่เลยใช่ไหม
นั่นตรงนั้นแหละตรงขวาที่ผมให้เลี้ยวอะลงเก็บลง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 ไอ้นั่นน่ะอะไรเล็กๆอ่ะ
มันเป็น
อ๋อ โอเคพี่ผมวางแล้ว landmine
มีตัวที่ขึ้นมาอีกอะ เอ้ยคุณบอลมาถือกระเป๋าเลยเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเลดบ้านมัน
พอ หัวหน้าต้องรับผิดชอบ เป็นคนสอบ
เป่าหน้าลงยิมอะ
แต่ถ้าเกิดหัวหน้าบอกอ๋อฉันก็ไม่รู้ไอ้
เอฟ เจ็ดเก้า ใครยิงอ่ะ
แต่ว่ามันอึดอัดมาก
มันตายมันตายมีไนท์มีไนท์มีไนท์มันตาย
มันโอ้โหมันอึดอัดอ่ะ
จานมีตัวยิง เอฟ เจ็ดเก้า ทางทางข้างหลัง ตานเคลียร์ ใครใส่ไนท์นอนตรงนี้วะ
คุณบอลบอล
เขาไม่ล้างมึงไว้หรอกบอกเลย
เอาเลยสวมสวมเลย
ไม่ไม่ไม่พี่เดี๋ยวรอพี่มา
เอาไปใช้ก่อน
ไม่หรอกเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
มีเฮ้ยมัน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 ยิงมันยิงพิษมันยิง
จานเดี๋ยวผมส่องไอ้ตัวนั้นก่อนวะ
มองไม่ออกว่าแบบ
พิษคุณแฟรงค์ออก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 
เออเขาจะเปลี่ยนยังไงสมมติเอาแบบ เอาแบบ ตกลงเขาจะยังไง
แบงค์แบงค์มันขยับมาแถวหลังเรียนแล้วแบงค์
เขาจะยังนั่งอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมไหมเขาบอกเอ้ยไม่เอาละเดี๋ยวเขาจะลาออกแล้ว
ถอยก่อน แบงค์ผมถอยออกแล้วนะตายผมไม่รู้นะ
ครับ
ถอยไปแถวไปแถวบ้านด่านจะไปบักดู
แม่งยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ใหญ่เลยเว้ยจาน ต้องเก็บมันวะ
ตรงโบสถ์พอดีเลยใช่ไหมอาจารย์
พี่แอนเลย
ตรงไหนร่วงเดี๋ยววิ่ง
ผมแต่เขาจะไม่อยู่อ่ะ
บ้านบ้านอยู่ตรงโบสถ์พี่ต้องล่องโบสถ์เลย
เออ
โอเค
มีสองตัวนะมีสองตัวนะระวังนะไม่เห็นมันแล้ว
โอเค อ่าอ่า
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไอ้ที่เล็ก
วิ่งไปเร็วจังวะ ผีเปล่าอีกตัวอาจารย์
แชร์ลูกโซ่อู้
ตานลองบักดูอีกที
ผมขึ้นมาข้างบนแล้วนะอาจารย์กูขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
ให้คุณสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินลงทุนของคุณผมให้คุณเจ็ดวัน
กูอยู่กูอยู่กูอยู่รางรถไฟ ใครยิงใครยิง
เฮ้ยบนหลังคา
โอเคโอเค
ตายป่ะน่ะ
อยู่ลงรถ
บนดาดฟ้าร่วง ดาดฟ้าร่วงดาดฟ้าร่วงน่าจะสลบ อีกอีกตัวตรงอีกโลอีกตัวมีไนท์ด้วยใส่มีวิดดี
เดี๋ยวไปรูดให้เดี๋ยวไปรูดให้เดี๋ยวผมผมอยู่ตรงหน้าตรงตรงครับ
เฮ้ยมันอยู่หน้าผมเนี่ย
เฮ้ยใคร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 เซ็ตแดงอ่ะหลังต้นไม้คุณแตงเหรอ
ผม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 
เล็งทุนได้อยู่อะ
ผมจะยิงมันอยู่
แตงมันนอนคานอยู่บนโรงเรียน ตาย ตายตาย
ตาย
ดาดฟ้าตายไอ้ตายอยู่ไหน อ่าถอยถอย
หน้าผมมันยิง
ตรงบั๊กที่เรารวมพลทีแรกนะ
ได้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 
อ่าตรงนี้บังอะใช่ใช่
กูกูดันมาแล้วตามซ้ายมือมึง เฮ้ยมันนอนมันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่
มีโอ ร่วงหมดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม็กล่วงวะ
เออโรงเรียนนี้ก็มานะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตาน มันเข้าไปลงช่างแล้วลงลงนั้นน่ะ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน ระเบิดลูกย้อยลูกย้อยใส่มัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผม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 เข้ามา
ผมไม่ได้ย้อนผมไม่ได้ย้อน
ผมผมออกกลับมาแล้วผมออกกลับมาแล้ว ผมผมผม
เชื่อพี่
จานเดี๋ยวผมลูกย้อย
อ่า
เฮ้ยรหัสบ้านมันหนึ่งศูนย์สองเก้าผมผิดฟิกไอไอไอตัวล็อกอะ
ผมถอยห่าง
หนึ่งศูนย์สองเก้า
พักลงพัก อุ้ยตายคู่แม่งเอ้ยโดน แอล อาร์ เข้าหัวพอดีเลย เก็บไนท์หน่อย